สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอินสวัสดีค่ะเอ่อคุณแนนตี้แนนตี้ ขอบคุณนะคะ หยุดพักเที่ยง <laughs> เคยขึ้นตีห้าแล้วก็แปดโมงเช้าไม่ได้ขึ้น ขึ้นไปเอากาแฟมา ดื่มกาแฟด้วยกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ กาแฟใส่นม แต่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ออกมาข้างนอกเหมือนเดิมดูค่ะแดดดี บรรยากาศดีแต่ว่าหนาว หิมะจะตกนะคะ เมื่อวานนี้ตกหน่อย สวัสดีนะคะสวัสดีทุกกำลังใจค่ะ ตั้งมองรถนะคะ มอง <laughs> ชมรถชมบรรยากาศ ไม่ได้ถือ ไปเมื่อ ไปไม่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าทำงานด้วย กลับไปบ้านก็วิ่ง วิ่งไปไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สบายดีค่ะ ทำงานค่ะ ขอบคุณนะคะ แดดออก แดดอยู่ข้างโน้น นั่งแล้วก็ไม่อยากลุกค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ พาออกไปเดินนำทาง วันนี้เดินเดินข้างหลัง เดินข้างหลังบริษัท ดูค่ะนก บรรยากาศลมหนาวมากทุกคน ตรงนี้ก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะเนี่ย ที่มีตู้ มีตู้ใส่ของ หนาวมาก ลมแรง ท้องฟ้าสวยงาม แต่ส่วนมากไม่ไม่ได้เดินมาทางนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นบริษัท พูดไปก็ฟันออกปากไป นี่ดูแดดค่ะ โอ้ย ดูควัน โรงงานทั้งนั้นนะคะ แถวนี้ โรงงานติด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 กัน แดดงี้ก็ไม่ไม่ร้อนนะคะทุกคน หนาว ต้องใส่เสื้อกันหนาวอะ บริษัททั้งนั้นค่ะแถวนี้ รถเนื้อก็จะมาส่งตรงนี้ค่ะ มี มีทุกอย่าง ถ้าสั่งก็ได้กินทุกอย่างค่ะ มีขาหมู หางหมู มีตับ มีเครื่องในมีทุกอย่าง แล้วก็ อย่างว่าแหละ ถ้าเปรียบเทียบกันมันก็ไม่แพงค่ะที่นี่ เนื้อหมูเนื้องัวจะถูกกว่าบ้านเรา ก็แล้วแต่เนื้อเนาะค่ะ อันนี้ก็ที่เห็นขาวๆนี่ก็เป็นไอ้นี่นะคะ เชื้อไฟ เอาไว้อบไส้กรอก ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าไปข้างใน ตู้นี้ก็เป็นตู้ใส่ของค่ะ ตู้เก็บเอ่อพวกถุงมือ พวกถุงขยะ พวกเอ่อผ้ากันเปื้อน พวกถุง ถุงเอ่อใส่เนื้อถุง พวกเอ่อเขาเรียกถุงอะไรอะ ถุงอัดไอ้นั่นนะคะดูดดูดลมออก ทำงานแล้วต้องใส่เสื้อกันหนาวสองตัวสามตัวนะคะทุกคน เสื้อหนาๆ ไม่งั้นมันก็จะหนาวมาก เดินไปเดินมาก็ดื่มกาแฟด้วยกันค่ะทุกคน หนาว เดี๋ยวไปดูข้างหลัง ว่าจะขอ ว่าจะขอหัวหน้าถ่ายตรงที่แพ็คไส้กรอก พาเดินรอบ รอบโรงงานค่ะทุกคน รอบนอก เราหยุดเที่ยงเดินได้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังที่เขาแพ็คของขาย อันนี้ก็เป็นตู้ ตู้เก็บพวกเอ่อลังลังแพ็คไส้กรอก แล้วก็เป็นพวกเอ่อฟิล์มนะคะ ฟิล์มทำไส้กรอก รถขยะเอ๊ะหัวหน้า น้ำ
Du render rundt med den der skide selfie-stang hele tiden.
หัวหน้างาน <laughs> ไฮ <laughs> หัวหน้างานนะคะทุกคน ที่นี่ก็มีกล้องวงจรปิดนะคะ ปิดทั่วทุกบริษัทนะคะทุกคนมี รอบนอกก็มี มีได้ก็แค่นั้นแหละค่ะขโมยมาลักเอ่อเอ่อตัดรถจักรยาน ไปคันหนึ่งก็จับไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นถังแก๊สที่ว่าเราใช้ เอ่อแพ็คไส้กรอกแพ็คเนื้อนะคะ นี่ก็ตรงนี้จะขายปลา ตรงนี้ที่ทำงาน นี่ค่ะดึงนี่ฮัลโหลอาจารย์นุ่งแย้ม <laughs> เพื่อนร่วมงานนะคะตรงนี้เป็นที่ขายของค่ะ ที่คนมาเอาของมาซื้อของเขาก็จะมาขับมาข้างหลังนี้ วันนี้ขอขึ้นสักยี่สิบนาทีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆยี่สิบยี่สิบห้านาทีเมื่อเช้าไม่ได้ขึ้น เก็บนิดผสมหน่อยไปค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เอ่อ ถุง ใช่ค่ะ ถุ เอ่อ ถุงสูญอากาศ ใช่ ๆ ๆ ๆ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เรียกชื่อไม่ถูก <chuckles> ใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่อยู่ โรงงานใหญ่อยู่ อากาศดี เนี่ย แต่หนาว เขาต้องโรยเกลือนะคะ ถ้าเห็นขาวๆที่พื้นเนี่ย คือเกลือนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เขาโรยไม่ให้น้ำแข็งไม่ให้ไอ้นี่มันเกาะพื้น <chuckles> ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เพราะว่าไม่ให้เอ่อ ไม่ให้ถนนลื่น นี่ค่ะ คนทำงาน คนอยู่เมืองนอกก็ต้องทำงานนะคะทุกคน เงินไม่ได้ร่วงเหมือนใบไม้ <laughs> เออ อดทน เก็บออม ทำงาน ถึงจะมีเงินค่ะ ท้องฟ้าสวยนะ อากาศออกอย่างนี้ ดูค่ะ บริษัททั้งนั้นนะคะ เนี่ย บริษัท ตรงนี้ก็เป็นบริษัท เอ่อ ทำอาหารส่ง เอ่อ ส่ง สนามบินนะคะ Airport Airport เขาทำ ทำอาหาร แพ็คอาหาร ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสีคราม <laughs> หัวหน้างานชอบ ชอบล้อ โอ้ ยูทูบเบอร์ <laughs> แกก็ไม่ว่าอะไรนะ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวถ้าแพ็คไส้กรอก วันนี้ก็แพ็ค แพ็คเสร็จแล้ว เอ่อ แพ็คไปพันกว่า พันกว่าถุงนะคะ เดี๋ยววันไหนแพ็ค ถ้าแพ็คเยอะๆ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งแล้วก็ถ่ายให้ดู เศรษฐีสวัสดีจ้า Thank you to everyone ขอบคุณนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ขึ้นเศรษฐี <laughs> หยุดพักเที่ยงก็เลย ก็เลยขึ้น ไม่ได้ไปหาใคร หรือไปหาช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณแนนตี้ก็ แนนติ้ง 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 ใช่ไหมคะ โอ้ย ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ลมวอยวอย ดูต้นไม้ ดูใบหญ้า ต้นหญ้า เกลือให้ขาวหมด ขออีกสองนาทีนะคะ ก็จะไปแล้วค่ะ ยี่สิบนาทีวันนี้ โอ้ หัวหน้างานยืนอยู่นั้น <laughs> หลบอย่างเร็ว <laughs> หัวหน้างานยืนอยู่นั่นหลบอย่างเร็ว แนนติ้ง <laughs> จะออกแต่แนนตี้อ่ะ มันไม่ไม่ใช่สระอีอ่ะ มันสระอี <laughs> รู้จักกันมานานแล้วเนาะค่ะ นานมาก สมัยก่อนนี่วิ่งกันหูดับตับไหม ไม่รู้บ้านใครเป็นบ้านใคร นอนดึกๆก็ยอม สามทุ่มสี่ทุ่ม ก็ยังขึ้นกัน อ้ายขอให้ทุกคนปังๆนะคะ คนไลฟ์สดอยู่นี่ก็ขอให้ปังๆ เมื่อวานไม่ได้จับปลาเศรษฐีเขาปล่อยน้ำ ปลาที่ตรงเคยจับอะ เขาปล่อยนานน่ะ รอไม่ไหวหนาวก็หนาว เสียดายมากเลย วันนี้ไม่รู้ว่าเขาปล่อยน้ำอีกหรือเปล่า ถ้าเขาปล่อยเราก็จะได้ไปจับปลา ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ Thank you to everyone ขอบคุณคุณแนนติ้งนะคะ แล้วก็เศรษฐีนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ย เวลาข่อยสิลงกับมาเนาะ โอ้ยข่อยขึ้นตั้งโดนแล้ว มาอยู่มาดันแน่ กดไลค์กด love กดติดตามให้แด่เด้อค่ะ ลงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย